รีบหนีแล้วโคโนไม่โดนใครเลยโดนกอบโคโนกลับไปกับบินวันโอ้ my god ล้วงไปดอมเมเซอร์ด้านหลังแล้วขาตันเทซื่อมาปุ้มฟิงเกอร์คอมโบด้วยอ่ะทางด้านบูมเกือบตายก็ปิดลับเอ็กโคสแลมพร้อมกับทางด้านมอลติเบอร์คิสโปโปคอมโบจากทีมนิกมาครับผม ไป
มาแล้วมาแล้ว
เออ
มันดีเลยไงมันดีเลย
อ๋อดีเลยดีเลยอ๋อโอเค
เออมันดีเลย
เราต้องอยู่คนละฝั่งกัน
เออมันสุ่มทีไรก็คือได้คนละฝั่งตลอดแหละ
เออไม่เคยได้อยู่ทีมเดียวกันอ่ะ
เขาเขารู้อยู่ว่าเขาอยากให้อยู่คนละฝั่งกัน
เราต้องตบตีกัน
What the fuck นั่นมันอะไรกันอะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
พี่เขาจอดำเขามองไม่เห็นว่าเขาได้ตัวอะไรอ่ะ
เธอเหรอเมดูซ่า
เมื่อกี้ป่ะ
เมดูซ่า
จริงเหรอรักเมดูซ่า
เนโคอันนี้มันคืออะไรเหมือนแบบจับแล้วเหมือนหยิบเองอะ
เฮ้ยเนโคตัวตัวเก่ง
ตัวกาก
ทำไมเขาได้มาเตอร์เออโอ้โหสุด
จะไปเล่นไหน
กูไม่เล่นเนโคมานานมากนะเว้ยพูดตามตรงสามเดือนแล้วอ่ะสามเดือนแล้วที่ไม่เล่นอ่ะ
ฮีโร่มันแพ้อีกตัวฮีโร่แพ้ด้วยดิ
เออแล้วเกมที่ชนะนี่คือไม่ใช่ rank เกมเลยนะเพราะรู้ว่าเล่น rank เกมไม่ได้เว้ย
ลิกกี้ลิกกี้ต้องไปโพสต์ไหน
นี่กี่สี่
สี่ดีกว่า
พี่ปอม
ฮะ
ตอนนี้เขาออกอะไรดี
เปิดไกด์ดิเปิดไกด์แล้วก๊อปปี้ตาม
พี่ไม่เห็นแนะนำเขาเลย
ก็นั่นแหละก็พี่ก็เล่นตามไกด์ไง guide is the best
เขาอยากมี moment แบบแฟนสอนเล่นดอทเหมือนใน YouTube
อ๋อถาม Mikasa ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
มันก็เป็น moment แบบเดียวกันอะคือไอไอสอนแฟนเล่นนี่คือแบบว่ามันจะเป็นยังไงวะมันจะเป็นยังไงพูดไม่ถูกอะมันเป็นภาพแห่งความฝันน่ะเออมันเป็นภาพแห่งความฝันจริง
ๆส่วนพี่ปอมไปไหนเนี่ย
ๆกูไปไหนก็ไปของกูอะเออได้
พี่ปอมไปไหนคะ
ไปเข้าเลนค่ะ
ไปเลนไหน
แต่จริงๆเวลากูเล่นในโคเกลียดเลนกับไอ้เฮียนี่มากนะมงกี้คิงเนี่ย
ไม่ทันนะเหลือตัวนึงเหลือตัวหนึ่ง
แล้วก็มี Living Armor ใส่เรื่อย
ๆโอ้ทำไมตัวเขาชูไม่ดูกันเยอะจังเลย
ๆกูตายละ
เก็บโมตี้
นี่แหละถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกูไม่ชอบเจอมังกี้คิง
Let's go fully
ไป
อ้าว
อ้าว
sorry
อ่ะเดี๋ยวนะไอ้เครื่องเขียวเนี่ยมันฮิวอันนี้ได้เหรอไอ้เคอเรีย
เอเอฟเก็บรุนบนแล้วก็ไปบนอยู่
ฆ่าได้อะนะ
ทุเรีย
ตอนมีกระโดด
เออถ้าหาตัวเจอนะ นะฮะ
เฮียฮีโร่ตัวนี้แม่งก๊อกสองชิบหายเลย
ผมไม่มานะ
วันฮิต มันฮิต
อ่
มันฮิต
สวย
า
ครับครับ
เชี่ยแม่งเป็นฮีโร่ก๊อกสองกันสัตว์อะ
เยอะ
คือเวลาไปดูโปรเล่นนะแม่งก็เล่นแบบนี้แหละคือแบบ เป็นตัวที่แบบรับตีนชาวบ้านชาวช่องเขาอะ แล้วก็รอก๊อกสองอะ
เฮียรัดหมด
คือถ้าก๊อกแรกมึงตายนะคือมึงมึงทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วอะ
เนโคหาย
ได้ของดีมาวะ ได้ของดีที่น่าสนใจมา ว้าว วูคงคอมมัน อุ้ย
เอ้า
โอ
อะไรกันครับเนี่ย
้ อันนี้ต้องช่วยเติม damage นะมันไม่พออยู่แล้ว
ครับผม
โอ้ไม่เป็นไร
สองรอบโดนสองรอบเลยกูเฮ้ยเอ้ย อะไรกันครับเนี่ย
ระยะกิมมันสั้นเด้อ
ไม่คือกูไล่ไปแล้วอ่ะมันมันน่าจะ ได้
Combo breaker ทั้งคู่อะคือด้วยความที่มันอยู่ Discord เดียวกันทั้งหมดเนี่ยมันแบบจะสื่อสารแบบนี้แหละยากๆหน่อย
ถ้าเกิดมังกี้โดนปรับท่าสามให้ตีห้าครั้งแล้วถึงจะติดจิงกุมาซารีนี่ผมว่าจะเป็นอันที่น่าเกลียดมากเลย
ไม่อะจริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เพราะมันต้องตีต้องสามเวลามันตีต้องตีอีกครั้งเว้ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ไม่น่า
ถ้ามันเก่งเลนขนาดนั้นมันแบบ
พูด ไปแล้ว
โดนตบละ เคลียร์นะอยู่
คนได้แต่
อีเด็กมามา ระวังแบ็คโฮล
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
อุ้ย
ว้าว Urn of Shadow ไอสัตว์ Urn of Shadow play like a ท็อปสัน ไอเหี้ยทุกอย่างออก
นี่เรา
Urn of Shadow ได้เออนั่นแหละ
ว่าไม่รู้ว่า
เดี๋ยวออก Witchblade ได้ไหมเล่น Necro แบบออก Witchblade อุ้ยไม่มองหน้าเธอ เออ ไปต่อไปต่อไปต่อ
อะไรวะน่าอันติไม่โดน
มีคนทีพีมามีคนทีพีมา
อ้าว อะไรเยอะแยะไม่รู้ว่าทำไมกูโดนทำไมกูโดนเยอะเนี่ย เจ้ย
เฮียเอาสุดเลยดิ
กลิมว่ะกลิมว่ะกลิมว่ะ จีแล้วจีแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ขอแค่แอคซิส
อ่านั่นแหละ
อ้าว
ก้าวตามทบสัน
การตาม
คอฮีโร่ออกให้หมด จริงมาเล่นอย่างนี้จริง
ใช่เหรอกิม
เจอมังกี้เจอเมดูซ่านี่ได้อยู่
เอ้า
ไปดิ
ได้นะได้นะไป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 
ไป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 ทีมเลยปะล่ะ
ไป
ยิงคนละดอก
ตัว skill มันเยอะอะดิ skill ไม่มี damage อะ
มาตามมาเดินตามมาแค่เดินตามมา
เล่นด้วยอยากเล่นด้วย
โอ้พอพอพอ
โอ้ยเดี๋ยวได้
ดูได้ดูได้ ดู item ในตัวกู อุ้ย
โอ้แบบนี้
เข้าอีกแล้วอะทำได้แค่หันหลังอะ
อ่ะมาเล่นดิ เล่นไม่โดน
skill ไม่เยอะสัตว์เลย
โอ้โดมิเนตพอทัว
เซฟเซฟ
ได้อยู่
เออ ทุกคนครับลืมป้อมลืมป้อมครับ
ไม่เป็นไรมึงเป็นคนดัน
ลืมป้อมได้ไงป้อมบอกแล้วทุกคนป้อมบอกไม่รู้
<laughs>
กำลังตรวจสอบอยู่
ผมผมชอบ item ใหม่อันหนึ่งมากเลยอะครับไอที่ไอที่กดพายุแล้วมันสามารถเดินได้อะ
แต่แพงอะดิ
ใช่
แพงไปอ่ะ
แต่ไม่แต่ไม่ปั่นดีนะเมื่อคืนผมเจอแบบสุดๆเลย
มันก็เอาไว้อัปเกรดอะไม่คิดอะไรมาก เมื่อโดน damage แล้วมันจะวิ่งเข้าต้นไม้ไม่ได้เว้ยฉะนั้น Urn of Shadow ตอบโจทย์ ว้าว Black Hole Nice Black Hole ขอให้กูรอดนะเออนั่นแหละ
เอ้า
ไปไหนไปไหน
ขอให้กูรอด
ไอ้ฮัลโหล
ก่อนตาย
เอาชิบหาย
อ้าว
โดน Stone Gaze ว่ะช่วยไม่ได้ว่ะอันนี้
เอ้า ได้เฉย
หาใครฮัลโหล
โซนเลยเมื่อกี้นี้
พืดดี ค่อยได้เล่น
ได้ แต่ซ่าฟาร์มอยู่ไอ้เหี้ย
จริงๆแล้วปกติจีนเขาไม่ไม่พักกันนะปกติจีนอะถ้าอเมริกามันพักไงจีนมันจะแบบว่า ปีใหม่
ไม่เห็นยิง
คนอื่นไม่ใช่ปีใหม่กูเออประมาณนั้น
ไม่เห็น
อู้อู้อู้
โอ้โหโกลแล้ว Stone Gaze ว่ะอันนี้น่ากลัวน่ากลัว
โอ้ โอ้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 
Black Hole Boy มาละ
ไม่ ไม่
มังกี้จะโดดมา Soviet you can hit me
อี
อ่า you can hit me
โซเวตเต็มหมดเลย
โอ้ทำอะไรอ่ะ
อ้าวเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
อ้าว
Can you run from here? No. The answer is no.
โอ้ย
ไม่ดู
แล้วกูทำเอิร์นไงกูว่าไปต่อนี่ได้ item counter สัตว์สัตว์
ไม่ดูหายไปไหนอะ
ฟาร์มล่างอะ
เฮ้ยได้เลยเหรอ อุ้ยอุ้ยนี่มันนี่มัน
โว้
auto taunt หรือเปล่าครับ
ลงแบ็คโฮ
โอ้ดูดูดูเขาเดินมาแบบนี้ เกินไปได้เกินไป อันนี้ได้นี้ไม่เท่
ไม่เดินมาอีก
เอาฮูดมาก่อน เข้ามาแล้วนะ เข้ามาแล้วนะ
อุ้ย อุ้ย ไปจัง
ได้ได้ได้ โอ้โห ดูทุกคนแม่งโฟกัสกูหมดเลยเฮีย
<laughs>
ตาย
อือแย่ เอ้าไม่โดน เหงาเลย
งูใส่ไปดีพอไอ้งู
โอเค
เอ้าไม่โดน
ถือว่าถือว่าเข้ามารับกระสุนให้แล้วทีมชนะก็โอเค
อะไร
มินิคาย่าดีๆนี่เอง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ลิกิ
ไม่ดู
เฮ้ย
แดกแม่งแดกแม่ง
เป็นไงล่ะ
โคตรเท่
ลิงกระโดดมาในไม่ช้า เมดูซ่าสโตนเกต โอ้แล้วแบ็คโฮด้วย อ้าว
เตะทัน
แบ็คโฮ ไม่เข้าเลย
ไปช่วยหมีน้อยเพื่อรัก หมีได้มาหมีไม่มาหมีได้มา
มี
ไอมีฮีล
<coughs> สวย
เพื่อ
อ่ะอ่ะ
มือลั่น
เลย
มานาเหลือเพียบ
อิโนซ่ามันไม่ได้สนเลือดแต่มันสนมันมานาดิ โดนเผาเลือดตาย
ว้าว
ตายเลย
โดน skill สองโดน skill สามตาย
ดู
เลือดไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือ mana ไอ้ mana ไม่ใช่ปัญหาแต่คือเลือดนะ
<laughs> ไม่ก็ วิญญาณของเธอได้มาฮิวเขาแล้วไง จริงมันมี Essence Ring ด้วย
ช้าเหลือเกินกว่าจะ
แต่กดไม่ทัน เอาพูดตามตรงเลยในสไตล์การเล่น Dota ของคนแก่คือ
โอ้มันเยอะ
บาง Invoker กูไม่เล่นอยู่แล้วใช่ไหมอ่ามีโป้กูก็ไม่เล่น แล้วคราวเนี้ยไม่ตั้งแต่มี item ป่ามา บางทีกูกดมั่วเลย item ป่าเสร็จไม่พอ คราวนี้ไม่มี item skill จาก shard อีกโอ้โห จบสิ้น เยอะเกิน แต่แกกำลังเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ เราสามารถ fight ได้นะ เพราะว่ามีเขียวแล้ว
ไปเลยพี่นำ
เห็นไหมมึงดู move speed อะเท่ากับ Lifestealer แบบไม่ซื้อ
เป็นไหม
boots เว้ย move speed เท่ากับ Sven แบบไม่ซื้อ boots อะเห็นไหม เราค่อยๆเคลื่อนที่มาแล้วอย่างช้าๆ มันกด Stone Gaze แล้ว ฉันฮิวให้แล้วนะหนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
โอ้ย
ต้นไม้
มานาไม่พอติ
อย่า ปล่อยผ
เฮ้ย What is this เมนูตัวปลอม โอ้ย
อ้าวตัวปลอม
ที่รักคะเขาขอคิวนะ
หลับไปร้อยวิ
เกี่ยวด้วย
หนึ่งร้อยวิ
<laughs>
<laughs>
เออเวลาเวลาเวลาเล่น rank เกมสมัยก่อนอะเล่น Necro อะความสนุกคือถ้าสมมติใครแม่งปากดีใส่เราเว้ย
เกี่ยวไป
ต้นเกมอะกูจะเคียวแม่งคนเดียว เอาให้แม่งแบบหัวร้อนประมาณว่ามึงเป็นที่อะไรกับกูนักหนาอะไรเงี้ย
เอาเลย
แต่มันเดินช้าสุดจัดจริง เนี่ยดูดิ ตาแกกำลังเคลื่อนที่ออกไปอย่างช้าๆไอ้หนุ่ม
เผาแบบ
ยอดเยี่ยมเลย
ดับเบิลเผา
เราน่ะยังไม่ยอมปล่อยอีกเหรอ
เฮ้ย
อาตมาน่ะก็แค่จะออกไปจากที่นี่แค่นั้นเอง มันถือว่าเป็นพระเหมือนกันนะเนโครอ่ะ
อือฮึ
มันเป็นโป๊ปแห่งความตายอ่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นพระเหมือนกัน ในแบบนี้ต้องไปแล้ว คือแบบเกมนี้ต้องออกเรเดียแล้ว
โว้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 
อย่าหันไปมองอย่าหันไปมองอดทนไว้อดทนไว้เรามี talent heal อ่า
อืม
โอ้ยติดกรง
โอ้ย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 
เราดูเรื่องความที่เรามีกิฟต์
ตีกูจังเลย
ตีได้คนเดียววะ ตี
<laughs> ตีกูคนเดียวเลย
คือได้แค่นี้เลยเว้ยจริงๆไอ้ที่หายไม่ต้องมานี่ไม่ใช่แล้วไปหา บี เค บี มันได้แค่นี้จริงๆเลย
อ้าวเหี้ยหวานฉัน
เฮ้ย
เอาแล้ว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 
ไอ้โห ก๊อกสองเยอะแยะ
เออเป็นฮีโร่ก๊อกสองอ่ะดูดิเห็นไหม
เอ้า
เอาเฮียกระตุกว่ะเมื่อกี้
เออกระตุกเหมือนกัน
กระตุกแต่ผมว่าน่าจะทั้งเซิร์ฟอะครับ
กระตุกใช่ไหมตอนแรกกูนึกว่า
กระตุกกระตุกกระตุก
ใช่ใช่
นึกว่าบ้านแตกเว้ยคือแบบฮะบ้านแตกแล้วเหรอ
<laughs>
อยู่ดีแม่งกระตุกเฉย
เปล่าเปล่า
คูลดาวน์อยู่ครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้พยายามจะฟอร์สตามอยู่เนี่ยเฮียฟอร์สตามทีมใครวะอ๋อทีมนู้นนะนึกว่าทีมตัวเองแกล้งโอเค เขายังเดินอยู่ในบ้านเธออยู่เลยนะ
จริง
มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้วลิงผู้กล้าลิงผู้กล้า เฮ้ยมี sentry โผล่มาด้วย no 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 no
<laughs>
<laughs>
ว้าว Overgrowth
อ้า
บูม
ว้าว สวยงาม
ระเบิด โอ้โห งูนี่ก็เลื้อยช้าเหลือเกิน
ไหนคุณโซเวียต
อ้า
<laughs> คุณรอ บี เค บี หมด
เนี่ยเลยแม่ง damage แม่ง
เย้ เนี่ย เป็นความสุขมาก ๆ เลยได้เล่น Necro แล้วชนะเนี่ย
อะไร
ขอบใจนะ เธอเล่นได้ดีแล้วค่ะ มันไม่ทะลุ บี เค บี ครับ นานแล้ว ทะลุ บี เค บี มันนานมาก ๆ แล้ว
เอ้ยมันทะลุ บี เค บี ได้นะแต่ต้องโลตัสใส่
ไม่สมัยก่อนมันมันทะลุ บี เค บี ได้เว้ย ถ้าเราเล่น stun ไม่ได้ นานแล้ว patch เก่า
ไม่ stun นี่ก็ไอ้ stun เนี่ย patch เก่าเนี่ย
patch เก่า ถ้าเล่นฉลาดพอเว้ย มันจะไว้ใช้เคาน์เตอร์พวกจักที่มั่นใจตัวเองได้เว้ย เนี่ยเห็นไหม Pierce Spell Immunity No นานมาก ๆ แล้ว สมัยก่อนอ่ะ คือเวลาผมเจอจักอ่ะ ผม ผมแบบเจอจักมั่นใจเว้ย มันจะปั่นถูกต้องไหม มันจะปั่นห้าวิมึงก็จำไว้ว่ามันปั่นห้าวิ
ใช่ครับ
พอมันแบบใกล้ๆถึงเวลาที่มันจะออกมาจากปั่นอ่ะ มึงก็กดเคียวรอเลยเว้ย พอมันปั่น มันจะหมุน มันจะ มันจะหมุน หมุนแบบเขาเรียกนะ spin แล้วก็โดนเคียวอ่ะ แล้วพอหยุดหมุนปุ๊บเคียวก็จะปักหัวพอดี เออ เอาไว้จัดการพวกแบบมั่นใจได้